ยังเรามาร้านเบอร์หมานะคะ วันนี้เราจะมาซื้อปลานิลกันนะคะ นี่ เบอร์มานะจ๊ะ น้องปลา <laughs> อันยัง ไปที่ฮาวะ ฮะ โลละหนึ่งหมื่นสี่พันวอน เรารอซื้อปลานะคะ เราจะซื้อปลานะคะ 아저씨 뭐 와? 네, 알아서 조금 좀 <laughs> 잠깐만 기다려주세요. <laughs> 생선 주세요. 초말이에요. 아! <laughs> 괜찮아요. <laughs> 네. เมียเปียก แล้วก็สิสั่งให้ น้ำจิ้มสามรสของเรานะคะ
อย่างแซ่บ
แน่นอน number one นี่ก็คนดังนะคะ <laughs> เตาปิกนิกค่ะ พอบรรยากาศศาลาเขาเห็นก่อน number one สมทุ่งหญ้าสวรรณาทุ่งดอกไม้เนี่ย ควันมาแล้วนะคะ เราจะทำปลาเผากันนะคะ วันนี้ไปซื้อปลามาเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะ ปลานิล นี่ก็เป็นเกลือผสมกับแป้งมันนะคะ แล้วก็น้องปลา แล้วก็นี่ น้ำจิ้มเราทำเองนะคะ แล้วก็ ดังไฟ
ทำไมถึงโง่อย่างนี้ ข้อความที่เธอตั้งใจส่งให้กับเขา แต่เอา
อันนี้ตรงนี้เป็นศาลาข้าง หอพักนะคะ บ้านพักของเรา นี่ บ้านพักผู้หญิง แล้วก็ บ้านพักผู้ชายนะคะ เป็นแบบนี้
คำพูดอะไรที่เคยให้ฉัน คงไม่จริงสักอย่าง อ่านไปน้ำตาจะไหล อยากจะลบข้อความทิ้งไป อยากลบทั้งลบไปจากใจ ไม่ให้เธอลอง
นะคะ ปลาของเราสองตัว กินสองคนต้องกินคนละตัวนะคะ <laughs> เดี๋ยวไม่อิ่ม เดี๋ยวฟังเสียง ว้าว เดี๋ยวมาเราดูตอนสุกกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ปลาเผาเนาะก็ต้องไหม้เนาะ
ไม่เปียกมันเออไม่เปียกมันนะ ไม่เก็บมันแบบ
เผาของเรามาแล้วนะคะ น่ากินมากเลย นี่ และอีกตัวหนึ่ง ไม่ <laughs> ไม่แต่อร่อยนะ
ไม่แต่ข้างนอก
ยามเช้า เธอเป็นควันไฟ
잘 먹겠습니 다
ถึงจะบางเบา
네, 네.
เข้าในตาเรา ก็คงจะทำให้เสียน้ำตา เธอเป็นยังไงจึงอยากรู้
ตกตกตก
เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอเขา
อืม เค็มอ่อมลอม
และบางคราวเธอเป็น
เค็มไหม นัว
อ่อมลอม
เหมือน
หน่อยนี่แหละนัวหน่อย
ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ
นัวเข้าเนื้อ
เพราะฉันนั้นต้องเสี่ยงกับควันไฟ
เป็นต้องช้อน
จะเตรียมตัวและเตรียมใจ
อืม
ถอนตัว
น้ำตาล
เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
อืม ไหนของหวาน ช่ำ หม้อขนาดเลย
นะคะจิ้มสูตรเด็ดของเรา
จะเป็นยังไงฉันอยาก
มันจะเอาคลิปลงมาคืนนี้ตายสุดตายแน่
เพราะฉันดู
เวอร์มากเลยอ่ะ
เธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอขาว
อ
แล้วบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน
ืม
ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะฉันนั้นเสี่ยงกับควันไฟ
แล้วเธอเป็นกลายเป็นคนตักปะ
ตัว และเตรียมใจ ทอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
<laughs> แล้วก็มั่มค่ะ
เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา
ผักเก็บคำโตโต
แล้วก็มั่ม <laughs>